เกิดมาไม่เคยม้วนผมเลยก็ตาม เจอเครื่องนี้ม้วนเป็นแน่นอนนะคะแม้แทบจะไม่ต้องหนีบผมเลยนะคะ เหมือนไดร์เลย ลื่นมากเห็นไหมคะ นี่ครั้งเดียว ง่ายมาก
One, two, three.
สวัสดีค่ะทุกคนลีนเองนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลีนฟาราดานะคะ คลิปนี้นะลีนมีอุปกรณ์เสริมสวยสำหรับสาวๆทุกคนนะคะ เป็นอุปกรณ์ที่ทำผมนั่นเองนะคะ แน่นอนค่ะทุกคนเนี่ยออกไปข้างนอกใช้ชีวิตประจำวันไปประชุมทำงานไปเรียนทุกคนต่างก็ทำผมกันทุกคนถูกไหมคะ แน่นอนค่ะทำผมเองเนี่ยมันก็จะช่วยประหยัดมากขึ้นนะคะ อุปกรณ์ที่เราใช้ทำผมเนี่ยก็สำคัญเหมือนกันนะคะ คลิปนี้ลินก็จะมารีวิวให้ดู 3 รุ่นด้วยกันนะคะ ซึ่งเป็นสไตล์การทำผมที่แตกต่างกัน ใครที่ชอบรุ่นไหนสไตล์ไหนนะคะ ก็เลือกชมได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผมตรงหรือว่าผมลอนนะคะ ยี่ห้อที่ลินใช้นะคะ ชื่อว่า coolastyler นะคะ ราคาน่ารักมากทุกคนเหมือนเดิมเลยนะคะ ไม่ถึงพันเลย แต่ละเครื่องเนี่ยย้ำไม่ถึงพันนะ เมื่อเทียบกับคุณภาพแล้วก็ราคาเนี่ยมันคุ้มมากๆทุกคนสำหรับใครที่มองหาเครื่องทำผมอยู่ตอนนี้นะคะ ราคาย่อมเยาแต่คุณภาพเนี่ยยิ่งใหญ่นะคะ เดี๋ยวเราไปดูแต่ละตัวกันนะว่ามันทำงานออกมาได้ดีขนาดไหนนะคะ เทียบกับผมเส้นใหญ่ๆนั้นหนาถึกๆของลีนนะคะ เดี๋ยวไปดูกันจ้า ตัวแรกนะคะก็จะเป็นหวีแกนร้อนแบบนี้นะคะทุกคนน่ารักมากเลยนะคะเนี่ยเขาจะมีปุ่มเปิดปิดตรงนี้นะคะ แล้วก็ปุ่มบอกลดอุณหภูมินะ แล้วเขาจะมีอุณหภูมิต่ำสุดเนี่ย 125 องศาถึง 185 องศาเลยนะคะ แล้วก็มีปุ่มล็อกอุณหภูมิตรงนี้ด้วยนะคะ เวลาที่เราใช้งานอะไรอย่างเงี้ยเนาะ มือเราอาจจะไปโดนนะคะอ่ะ แล้วมันมาในสีชมพูน่ารักนะคะ เนี่ยแบบ เป็น สี rose gold นะคะ pink gold นะ สายตรงนี้ก็จะ กลิ้งได้นะคะ <laughs> ทำให้ง่ายต่อการใช้งานนะทุกคน แล้วหวีแกนร้อนที่ลินเคยใช้มาที่ผ่านๆมานะคะ ยี่ห้อดังๆ เขาจะเป็นแบบแกนร้อนข้างในตรงนี้ถูกไหมคะทุกคน แล้วเวลาที่เราหวีเนี่ย เราก็ต้องหวีให้มันโดนแกนตรงความร้อนตรงนี้ใช่ไหม แต่ตัวนี้พิเศษกว่านั้นค่ะ ซี่หวีตรงนี้นะคะ เขาจะมีแกนร้อนสัมผัสทุกซี่เลยนะ แล้วเวลาที่เราหวีแบบนี้นะคะ ผมเราเนี่ยมันก็จะโดนกับความร้อนทุกเส้นเลยนะ ทุกการหวีอะทุกแต่ละครั้งอะมันก็จะทำให้ผมของเราเนี่ยเรียบได้เร็วมากขึ้นนะคะ หวีตัวนี้นะคะเหมาะกับใครบ้างนะคะ เหมาะกับคนที่เร่งรีบตอนเช้าหรือว่าใช้เวลาในการทำผมน้อยนะคะ ผมเนี่ยไม่ได้ฟูมากไม่ได้ต้องการผมเรียบมากนะคะ แต่ว่าฉันอยากให้ผมของฉันเนี่ยมันไม่ฟูไม่อะไรแบบผมลีนนะตอนนี้นะคะ เดี๋ยวลีนจะลองทำให้ดูนะผมณปัจจุบันของลีนตอนนี้นะ ก็คือเป็นผมหยักศกเส้นใหญ่แล้วเนี่ยก็คือไม่ได้ไดไม่ได้อะไรเลย แล้วมันก็จะแบบฟูๆไม่เป็นทรงแบบนี้นะคะ ตอนนี้ลีนตั้งอยู่ที่ 185 องศานะคะ ผมเส้นค่อนข้างที่จะใหญ่เนาะทุกคนก็เลยต้องเอาอุณหภูมิสูงนิดนึงนะคะ เดี๋ยวจะลองทำหนึ่งข้างให้ดูก่อนนะคะ นี่ค่ะครั้งแรกนะ คือเขาออกแบบมาได้ดีมากเลยนะ สำหรับใครที่ไม่ชอบเครื่องหนีบผมนะทุกคน ตัวนี้ตอบโจทย์มากบอกเลย ข้างนี้ก็คือ ข้างที่หวีไปแล้ว เราอยากให้ปลายผมมันแบบเข้ามาหน่อยอย่างเงี้ยเราก็อย่างงี้ ฟืบ อันนี้ก็คือข้างที่ หวีแล้วนะคะอันนี้ก็คือข้างที่ยังไม่ได้ทำดีทุกคนดีเห็นไหมแทบจะไม่ต้องหนีบผมเลยนะคะสำหรับคนที่ ชอบผมตรงๆแบบแนวธรรมชาติหน่อยนะคะแต่ว่าฉันไม่ต้องการความชี้ฟูอะไรมากมาย ฉันอยากให้ผมของฉันแบบมันโอเค แล้วก็รวดเร็วนะคะ นี่ เห็นไหมเห็นไหม เดี๋ยวลีนทำอีกข้างหนึ่งนะคะ จะได้เหมือนกันเนาะ โอเคเสร็จแล้วนะคะสองข้างนะก็จะประมาณนี้นะคะทุกคนเห็นไหมมันเรียบแบบ เหมือนไดเลยเห็นปะมันเรียบมันตรงแบบนี่แค่หวีเองนะทุกคนตัวนี้นะรุ่นนี้นะนี่เวลาปิดก็ กดปิดจืดกดค้างนะจ๊ะ ตัวต่อไปนะคะจะเป็นเครื่องหนีบผมนะจ๊ะก็คือจะเป็นแกนแบบนี้นะคะหน้าตาแบบนี้สีชมพูน่ารักมากนะคะเดี๋ยวกดเปิด แล้วมันจะมีจอเป็นแบบดิจิตอลตรงนี้เนาะขึ้นมานะคะ เงียบเงียบเงียบเดี๋ยวกด สามารถกดเพิ่มอุณหภูมิลดอุณหภูมิได้นะคะตัวนี้สูงสุดที่ ว้าว230 องศานะคะแต่ว่าลีนไม่เคยถึงขนาดนั้นหรอกลีนประมาณ180ก็พอนะคะเพราะว่าผมลีนเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเสียมากๆนะคะ แล้วก็แห้งด้วยนะทุกคนเอาแค่180ก็พอแล้วนะคะตัวแกนของเขาเนี่ยจะทำมาด้วยวัสดุที่เป็นแบบ ทำให้ลื่นนะคะเวลาที่เราใช้หนีบผมเนี่ยจะไม่กินผมของเราเลยนะจ๊ะแล้วก็สีสันเนี่ยน่ารักมากนะคะตรงนี้ก็หมุนได้เหมือนเดิมทำให้ใช้งานได้สะดวกนะคะระหว่างรอเนี่ยเราก็พูดไปด้วยนะคะ <laughs> โอเคเนาะอันนี้ก็จะเป็นผมที่แบบเรียบมาระดับหนึ่งจากการใช้หวีแกนร้อนไปแล้วนะคะก็จะมาลองใช้ตัวนี้ดูนะว่าใช้แล้วมันจะแบบเป็นยังไงบ้างนะคะลีนจะใช้ตัวนี้ในการทำผมตรงนะคะทุกคนตัวนี้ก็ ready นะคะพอมันได้ที่แล้วเนี่ยมันก็จะแบบขึ้นว่า ready พร้อมแล้วฉันพร้อมแล้วคุณใช้งานฉันได้เลยนะคะ ลื่นมากเห็นไหมคะนี่ครั้งเดียว ครั้งเดียวทุกคนมันลื่นดีมาก ราคาแค่นี้แต่แบบเห็นไหมคะแบบทำได้ดีนะออกมาได้ดีมากนะทุกคนใครที่แบบมองหาอุปกรณ์ทำผมนะลีนว่าแบบต้องแนะนำจริงๆอ่ะคือมันดีจนลีนต้องออกมาทำคลิปอ่ะ เนี่ยลีนไม่ได้ใช้หวีเลยนะใช้แค่มือสางเห็นปะ อันนี้ก็จะเป็นแบบข้างที่ทำ เมื่อกี้ทำไปแป๊บเดียวเองนะ มันก็เรียบแล้วนะคะนี่ไม่ได้ตั้งใจแบบแบ่งช่ออะไรเลยนะทุกคนก็ ทำให้ดูคร่าวๆนะจ๊ะ อยากให้ปลายมันแบบ เข้ามาหน่อย ชิวอย่างนี้เข้ามาหน่อยนะคะ ได้เลยค่ะจัดให้ นี่ เห็นไหมอันนี้ก็จะเรียบแบบตรงดูเป็นคนเป็นสาวผมตรงเหมือนไปยืดมาเลยเห็นไหมส่วนข้างนี้ก็จะแบบอันนี้ก็จะเหมือนเป็นสาวผมแบบธรรมชาตินะ แต่แค่ใช้หวีมันก็ยังโอเคขึ้นระดับหนึ่งจากตอนแรก <laughs> ที่หัวแบบลุงลังลุงลังนะผมแบบหนามากแล้วก็อยากโศกมากนะคะ นี่นะโอเคเลยทุกคนมันดีมากเลยนะคะจะใช้ม้วนลอนก็ได้นะคะเดี๋ยวลีลองม้วนลอนให้ดูนะจ๊ะแต่ลีน่ะไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะคะอ่ะ นี่ม้วนลอนเห็นไหมม้วนลอนก็ทำง่ายเหมือนกันนะคะ ชุบ ได้เลยเห็นปะเนี่ย <laughs> โอ้ย love อ่ะ นี่ถ้าม้วนลอนนะคะม้วนลอน นี่ถนัดม้วนเข้าเนาะ ก็จะประมาณนี้นะคะอันนี้ก็คือม้วนลอนนะ เดี๋ยวทำอีกข้างนะคะให้มันเหมือนกันเนาะตรงๆเหมือนกันแล้วเดี๋ยวลินจะไปรีวิวไอ้ตัวแกนม้วนอัตโนมัติรุ่นต่อไปนะคะ ตัวสุดท้ายนะคะเป็นตัวที่ลินอยากจะแนะนำทุกคนมากๆเลยนะคะสำหรับมือใหม่ที่ใครก็ตามนะที่ม้วนผมไม่เป็นเกิดมาไม่เคยม้วนผมเลยก็ตามนะคะเจอเครื่องนี้ม้วนเป็นแน่นอนนะคะเป็นเครื่องม้วนลอนอัตโนมัตินะคะโดยที่เราไม่ต้องทำอะไรเลยนะคะเราก็แค่จับมันไว้นิ่งๆเท่านั้นนะทุกคนตัวนี้นะเขาเคยมีรุ่นที่ ก่อนหน้านี้นะคะออกมาแล้วนะ แล้วรุ่นนั้นก็เป็นที่นิยมกับสาวๆมากๆ แต่รุ่นนี้นะถูกพัฒนามาให้ดีกว่าเดิม รุ่นเดิมนะคะ เวลาที่เขาม้วนเนี่ย ลืมเปิดนะคะ พูดมากอีกแล้วนะคะ เปิดก็จะมีอุณหภูมิ 160 180 200 นะคะ ลินเลือก 180 แล้วกันนะคะ แล้วตัวนี้เขาจะมีเสียงเตือนด้วยนะคะ รุ่นเดิมไม่มีนะคะ รุ่นเนี้ยก็หลังเขาจะกดอย่างนี้นะคะ กดปุ๊บอย่างนี้หมุนไปทาง ขวานะคะ แล้วพอเราอยากจะหยุดเราก็กด ซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ กดอีกมันก็จะไปทางนี้นะคะ ทางซ้ายนะคะ ทุกคน แล้วก็กดหยุดปุ๊บ แต่ถ้าเป็นรุ่นเดิมนะคะ เราต้องกดค้างไว้ตลอด ก็คือเมื่อยมือเมื่อยนิ้วกันเลยทีเดียวนะคะ แล้วตัวนี้นะทุกคนทำผมลอนแบบผมยาวๆเนี่ยทำทั่วหัวแบบแป๊บเดียวนะคะ ใช้เวลาน้อยมากๆ แล้วก็ง่ายมากๆนะคะ จับลอนมาอย่างนี้นะคะ เราอยากให้มันไปทางไหนเราก็จับมันไปอย่างนี้แล้วเราก็กด แค่นี้เองอะทุกคนง่ายไหม เรากดเราก็มือเราก็แบบนิ่งๆเลยแบบเฉยๆเลยนะคะ ดูทีวีไปได้แต่ว่าอย่า <laughs> ลืมกดปิดด้วยนะคะ เดี๋ยวผมไหม้นะ ค้างไว้ประมาณแป๊บหนึ่ง เขาก็จะมีเสียงเตือนเห็นไหมคะ เราก็จะได้ลอนแบบนี้ ก็คือง่ายมาก ใครที่ทำผมไม่เป็นนะคะ ลิน กล้าท้าเลยว่ามาเจอตัวเนี้ยทำได้แน่นอนนะคะ เอาใส่มันอย่างนี้นิดนึงก่อน ลินก็จะม้วนเข้าไปแล้วนะคะว่า <laughs> ตอนแรกตั้งใจจะม้วนออกนะคะ แต่ว่าเครื่องเมื่อกี้ดันพาม้วนเข้ามาแล้วนะ โอเคเข้าก็เข้านะคะ <laughs> นะ แค่นี้นะคะ แล้วก็จับมันไว้นิ่งๆ แล้วก็กดหยุดปุ๊บ รอเสียงเตือนแป๊บนึง แล้วก็ลองไว้เห็นไหมคะ มันเป็นลอนเด้งดึงอย่างนี้เลย ดีงามมากนะคะ ทำเสร็จแล้วก็อย่าเพิ่งไปทำอะไรมันนะคะ เอาไว้อย่างนี้ก่อนนะ
อ่ะเดี๋ยวนะเริ่มงงตัวเองละเนี่ยมันก็จะมีอาการงงนิดนึงนะคะถ้าเกิดใช้เนี่ยจะงงเองอย่างนี้แหละ
นี่แค่นี้ แค่นี้เลยง่ายมาก แต่ถ้าเกิดใครรีบนะคะ ก็ไม่ต้องรอเสียงเตือนก็ได้นะทุกคน เอาออกมาเลยก็ได้นะคะ แต่ว่าถ้าเราค้างๆไว้หน่อยหนึ่งก็จะเหมือนมันก็จะอยู่ทรงมากขึ้นนะคะ เดี๋ยวข้างนี้นะคะลีนจะลองทำเป็นผมม้วนออกดูนะคะทุกคนม้วนเข้ากับม้วนออกจะได้เห็นความแตกต่างแล้วว่ามันเป็นยังไงเดี๋ยวลองทำจากข้างหลังดีกว่านะคะ คือ ผมยาวขนาดนี้ ไม่ต้องมาเสียเวลาม้วนมือหักข้อมือหักแล้วหักอีกอะไรเงี้ย ก็จะได้ลอนแบบประมาณนี้นะคะทุกคนดู แบบว่าไม่ได้ตั้งใจนะคะจริงๆแล้วอ่ะถ้าเกิดเราค้างไว้นานกว่านี้มันก็จะเป็นลอนที่สวยเห็นไหมเหมือนกับเราออกมาจากร้านใดเลยนะทุกคนชอบมากเลยนะคะและอีกอย่างหนึ่งมันทำง่ายใช้เวลาน้อยมากๆนะคะในการทำเองได้ด้วยใครที่ทำผมไม่เป็นนะมีเครื่องนี้โอเคเลยนะคะแล้วก็ราคาน่ารักมากหลักร้อยเท่านั้นนะจ๊ะ สำหรับใครที่สนใจนะคะพี่ลีนคะ3ตัวนี้ซื้อที่ไหนเหรอพี่ลีนซื้อที่ไหนลีนเนี่ยสั่งมาจาก Shopee นะคะเดี๋ยวลีนจะแปะลิงก์ของร้าน Official ไว้ที่ใต้คลิปให้ดูนะคะราคานะคะเจ้าตัวหวีแล้วก็ตัวเครื่องม้วนอัตโนมัติเนี่ยจะราคา799 บาทนะคะตอนนี้นะเป็นโปรโมชั่นด้วยนะคะทุกคนแล้วก็ตัวเครื่องหนีบผมเนี่ยจะ599 บาทตัวที่ลีนใช้เนี่ยจะเป็นรุ่นที่ลดไฟฟ้าสถิตนะคะแต่ว่าเขามีตัวเครื่องหนีบผมหลายรุ่นมากๆเลยทุกคนมีทั้งรุ่นไอน้ำปิดเกล็ดผมอะไรอย่างนี้ด้วยนะราคาก็จะแตกต่างกันแต่ว่าไม่เกินพันแน่นอนค่ะทุกคนราคาเนี่ยจะอยู่ประมาณนี้นะคะ799ถูกมากทุกคนแล้วคุณภาพนะเมื่อเทียบกับราคาคือแบบมันโอเคมากอะลีนแบบจนต้องมาทำคลิปแนะนำให้ทุกคนได้ดูกันเลยนะคะว่ามันดีนะคะเป็นแบรนด์ที่แบบรักมากนะคะตอนนี้ลีนแบบอยากจะสอยรุ่นที่มีไอน้ำเพิ่มมาอีกรุ่นหนึ่งแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ลีนก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะทุกคนเดี๋ยวจะออกไปกินข้าวนอกบ้านแล้วนะจ๊ะผมสวยแล้วจะออกไปไหนก็ได้นะคะใครที่ยังไม่กด subscribe นะคะอย่าลืมกดกระดิ่งกด subscribe ไว้ที่ช่องลีนด้วยนะคะเรื่องสวยๆงามๆศัลยกรรมแล้วก็ความสวยงามเครื่องสำอางนะคะที่ลีนจะมารีวิวนะจ๊ะคลิปนี้ก็ขอตัวไปแล้วนะคะทุกคนบ๊ายบายจ้า